ต้นเหตุของเพลิงไหม้มากที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือมาจาก ไฟฟ้าลัดวงจรนี่แหละครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าไฟฟ้าลัดวงจรแล้วเนี่ยเราพบเห็นเราเจอนะครับการที่เราจะไปใช้น้ำไปสาดเป็นไงครับ
โอ้ไฟช็อตนะ
กลายเป็นยัง
หนักกว่าเดิม
<laughs> เกือบไปแล้ว
ไม่ทันดับเราเสียชีวิตก่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามี
ค่ะ
PFE1
ค่ะ
นะครับเราหยิบปุ๊บเราทำดึงสลักออกกดฉีด
นั่นเอง
เรายับยั้งเพลิงได้เลย
ก็แปลว่าใช้กับทุกเพศทุกวัยได้เด็กก็ใช้ได้คนชราก็ใช้ได้
วิธีการนะครับเราจะมีสลักอยู่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังกลมๆสีดำๆเนี่ยนะคะ
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็ดึงออก
ดึง
ดึงเลยนะครับดึงออก
อ๋อ
วิ่งง่ายมากเบาๆ
นะครับต่อไปก็คือกดปุ่ม
อ๋อนี่เป็นสวิตช์นะคุณผู้ชมได้เห็นกัน Press Start นะคะ
นะครับ
ปุ่มสีเหลืองๆเนี่ยค่ะคือดึงสลักกดปุ่ม
Press start ครับ
แค่นั้นเลยเหรอคะ
กดปุ่มปุ๊บเนี่ย
เหมือนฉายไฟฉายเลยเนาะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ไฟฉายต้องเลื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลื่อนหรือกดแล้วก็ฉายอันนี้เหมือนกันกดปุ๊บแล้วก็ฉีดเข้าไปได้เลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะจำลองสถานการณ์ที่ทำให้เกิดไฟไหม้เพลิงไหม้จริงๆเกิดขึ้นถ้าสมมติเราอยู่ในบ้านของเราและเกิดมีแก๊ส
ใช่
LPG เนี่ยเกิดรั่วแล้วเกิดไฟขึ้นมา
หรือแม้กระทั่ง
อ๋อ
LPG ที่เป็นถังแก๊สติดรถยนต์ก็ลักษณะเดียว่กันเกิดประกายไฟขึ้นมาเราทำยังไง
ใช
ง่ายเนาะ
ดูเป็นเรื่องง่ายไปเลยตอนแรกเราก็แบบอุ๊ยเราจะทำอะไรถูกไหม
นั่นน่ะสิ
ใช่
ดึงกดเสร็จเลยเรียบร้อย
แค่นั้นเลย เหตุการณ์ต่อมานี่เป็นเหตุการณ์เกิดจากอะไรฮะ
โอ้โหนี่น่าจะเป็นเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมัน
นี่เกิดจาก น้ำมันฮะน้ำมันเกิดจากน้ำมัน
เอาน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง
นะคะ
ใช่ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
นะครับน้ำมันกับความร้อนแล้วเกิดประกายไฟฮะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลย
โอ้
โอ้
ว้าว
โอ้โห
หมดจดหมดจด
เมื่อสักครู่เรายังแบบตกใจอยู่เลยว่าเยอะพอสมควรแต่นี่คือดับเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่
ว้า
สุดยอด
วค่ะ
ทำกับข้าวเอาไว้นะคะแล้วทิ้งเอาไว้โอ้โหไฟขึ้นเลยเดี๋ยวต้อขออนุญาตดับเองเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ว้าว
โอ้ไม่เลอะเลยนะคะ
ฮะก็จะไม่ทิ้งคราบไว้ด้านข้างๆนะฮะ
ง่ายจริงๆอ่ะเราเป็นผู้หญิงเราเพิ่งลองใช้ก็ใช้ง่าย
ตอนแรกเหมือนกลัวเนาะ
เหมือนกลัวนิดนึงแต่พออ๋อจริงๆเราใช้ง่ายจริง
ง่ายมากเลยสำหรับแฟนๆ Shopping Network นะคะถ้าหากว่าสนใจ PFE1 นะตอนนี้นะคะสัมมนาคุณในราคาพิเศษมากๆเฉพาะแฟนๆรายการเท่านั้น